หลวงพ่อว่าจะปิดทองครับเนี่ยประตูทวารบาล นะ แล้วยิบยับเลย ทองกล่องแสนหนึ่งอยู่ไหมนี่แล้วมียิบยับด้านหลังอีกจะอยู่ไหมเนี่ยแค่ฝั่งหนึ่งอะแสนหนึ่งจะอยู่ไหมเนี่ย กล่องหนึ่งไม่ใช่แค่แสนแสนเป๊ะนะมันแสนกี่หมื่นล่ะ ต้องมีเลยมีตีไป ต้องหาร้านทอง หลายๆราคาถึง แสนแสนห้าหมื่นนะฝั่งละแสนห้าหมื่น นี่ผมตีนะ แสนห้าดูลายแล้วเดี๋ยวดูความสูง ผมวางวางกับ ใบเสมาก่อน โอ้ครับขอโทษครับ เทียบกับตัวผม ตีไปห้าแสนน่ะผมดูแล้วทอง ใหญ่มากเลย น่าจะตีค่าทองไปห้าแสนน่ะ แล้วก็คูณคูณสองเข้าไปค่าแรงของ แล้วก็โอ้โหแล้วปิด ปิดต้องเนียบด้วยโอเคครับ ถ่ายไว้ก่อนนะเผื่อพี่ๆน้องๆอยากทำงานก็เข้ามาผมก็ ถ้าหลวงพ่ออยากได้ผมผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับผมตีไป ตีค่าทองไงนะไม่รู้นะทองอาจจะแพงกว่านี้ ตีไป กล่องละ กล่องใหญ่อะกล่องละแสนแสนห้าถ้าสองกล่องก็ห้าแสนอะ แล้วค่าแรงผมก็บวกคูณสองเข้าไปถ้าเกิดพี่ๆช่างสิบหมู่หรืออะไรสนใจก็เข้ามาคุยกับหลวงพ่อนะครับที่วัด ที่วัดโพงาม ลพบุรี แล้วก็มีงานจิตรกรรมอะไรเยอะแยะแต่หลวงพ่ออยากให้เป็นงานดุลทั้งวัดเลยคุยกับหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อคุยกับช่างพม่าไปแล้วยังไงช่างดุลเชียงใหม่หรือช่างดุลหลายๆจังหวัดก็ลองมาคุยดู ก็อยากจะให้เป็นคนไทยได้ทำ <laughs> ช่างหลวงพ่อก็คุยกับช่างพม่าไว้ช่างดุลอยากให้เป็นงานดุลทั้งวัดเลย งานดุลโลหะยกก็ดูไล่ดูแล้วดูในผมถ่ายรูปมาแล้วหลวงพ่ออยากได้แบบไหน แต่ถ้าเกิดไม่มีใครทำหลวงพ่ออยากไว้ใจคนไม่เก่งคนนี้ก็ติดต่อมาผมคิด ผมคิดอยู่ <laughs> ล้านหนึ่ง เพราะดูทองแล้วใหญ่มากเลย ถ้าทองไม่ถึงก็จะเป็นขี้กากอย่างเงี้ยเราต้องเผื่อทองไว้เยอะๆอะตีทองไว้ ตีทองไว้ห้าแสนอะสำหรับผมอะ โอเคครับผม อาจจะอาจจะถูกหรืออะไรหรืออาจจะแพงกว่าคนอื่นเขาแต่ผมป้องกันการปิดทองเป็นขี้กากอะ การไม่ปิ๊งอะ โอเคครับ ผมขอหยุดแล้วครับคอยอาวินมารับครับผมตีไว้ล้านหนึ่งครับ ปิดทอง เพราะบานบานหนึ่งใช้สองกล่อง หรืออาจจะ กล่องเดียวไม่น่าอยู่อะผมตีไปสองกล่องอะ แล้วกล่องละแสนเท่าไหร่ล่ะ กล่องตีไปกล่องละแสนห้าไหม แสนห้าสองกล่องก็สามแสนดิเออไม่ห้าแสนเลยก็คูณสองก็ต้องเป็นหกแสนดิเออจะไปล้านบ้าเลยผมคิดผิดเดี๋ยวผมรวนเหนื่อยครับกวาดเหนื่อย คิดไปหกแสนนะเนี่ยธรบาลบานเนี่ยผมคิดไปหกแสนแล้วกัน ใครคิดถูกกว่าก็มาคุยกับหลวงพ่อได้เลยครับที่วัดโพธ์งามจังหวัดลพบุรีครับมีภาพจิตรกรรมอีก แต่หลวงพ่ออยากได้งานดุลทั้งวัดเลยโอเคครับพี่วินมาแล้วครับพี่วินลพบุรี สมการครับรถไปแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า ไงพี่น้องศิลปะมาคุยกับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อต้องการงานศิลปะ งานจิตรกรรมเขียนไม่ดีหลวงพ่อต้องการเปลี่ยนใหม่หมดพี่ๆน้องๆศิลปะก็เข้ามาดูงานนะครับหลวงพ่อ หาคนทำงานอยู่ แต่หลวงพ่อก็ขอเบอร์ผมไว้แล้ว ถ้าเกิดยังไงหลวงพ่อจะโทรหาผม <laughs> ผมก็ไม่เก่งครับแต่หลวงพ่อไว้ใจก็โทรหาผมนะครับไปเลย กลับมาแล้วโอ้โหเยี่ยงเลยฮะ ทำงานก็สะอาดกัน ไอ้เดี๋ยวหยุด ที่วัด วัดโพธ์งาม ซุ้มประตูวัดโพธ์งาม ไปแล้ว